จากร้านบีบีกันอุบลครับ วันนี้วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บีบีกันกระบอกนี้ลูกค้าอยู่สมุทรปราการเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานลิขสิทธิ์ครับ Glock สิบเก้า อ่า UMAREX นะครับ Gen สี่เนาะ ตัวปืนราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้บริษัท UMAREX ซื้อลิขสิทธิ์ปืนจริงมาทำนะครับ ก็เลยมี เลเซอร์ร่องลึกมีเหมือนปืนจริงนะครับ พูดง่ายๆ สเกลมิติหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ลูกค้าซื้อชุดพร้อมเล่นเพิ่มเติม แปดร้อย บาทนะครับ ชุดนี้มีแก๊สกระสุนซิลิโคน speed loader นะครับ อันนี้ แปดร้อย บาท ลูกค้าก็สั่งแก๊สเพิ่มแล้วก็ลูกเหล็กเพิ่ม หนึ่งถุงนะฮะ ก็จัดไปครับ ก่อนที่จะส่งร้านก็ต้องยิงทดสอบเหมือนเดิมครับ อันนี้ได้เติมแก๊สกระสุนไว้แล้วนะ อ่านัดสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทำงานปกติ ชอบก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้ครับ ที่ร้านมีบีบีกันอยู่หลายรุ่นครับผม มี ทั้งลูกโม่แล้วก็ออโต้นะครับ มี เยอะแยะมากมายไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยครับ